ยังอยู่ในรายการ Today อยู่เลย น่ารักอ่ะ เฟื่อนไง หลายๆมุมของคำว่าเฟื่อน <laughs> ไม่อยากเลิกกัน ไม่อยาก ใช้คำว่าแฟน เพราะว่าถ้าใช้คำว่าแฟนมันจะเลิกกันไง ก็เลยใช้คำว่าเฟื่อนแทน แต่เฟื่อนเนี่ยโคตรวิเศษเลยนะทุกคน เฟื่อนเนี่ยเป็นได้ทุกสถานะ เป็นได้ทุกสถานะเลยนะเฟื่อนน่ะ อยู่กึ่งกลางระหว่างเพื่อนกับแฟนนะไอ้คำว่าเฟื่อนเนี่ย แต่ไม่เอาแฟนนะ เดี๋ยวมันเลิกกันไง ไม่อยากเลิกกันไง เข้าใจเนอะ รู้เรื่องนะ พูดเรื่องจริงอ่ะ มันพูดหมื่นครั้งล้านครั้ง มันก็ยังพูดเหมือนเดิม เนอะ เข้าใจเนอะ บอกใครเนี่ยบุ๋มได้เลยทุกคน วันนี้คอนคู่นะจ๊ะ วันนี้คอนคู่ค่ะ ไปซื้อ Steam Light ยังทันอยู่เลยนะ ไปดูเต้าเฟื่อนกัน น่ารักนะ
ไอ้เพื่อนคนที่ว่าเนี่ยคู่จิ้น คู่จิ้นครับคือ
ไป
ใช่ไหม
เขาเป็นพนักงาน
เป็นพนักงานอยู่ในบริษัทไม่มีอะไร ล้อกันไปล้อกันมาเล่นไปเล่นมาก็อัดคลิปเสร็จใช่ไหม
ใช่
ลงคลิปเราก็ล้อไปเล่นมาพูดโน่นพูดนี่เฮ้ยคนชอบ
ข้ามคืนเลยครับ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลย ยังไงอ่ะ
ก็ นุ๊กคิดว่ามัน น่าจะแปลก เพราะว่าคนน่าจะงงว่าเฮ้ย นี่มันเดี๋ยวต้องขอโทษนะครับที่ใช้คำนี้ เฮ้ยนั่นมันผู้ชายกับทอมนี่ จะไปรักกันได้ยังไงวะ อะไรเงี้ยใน
รัก
ทำไมก็จริงมันก็จริงไม่ใช่เหรอ
คุณอาฮะเดี๋ยวให้ FC กลับบ้านก่อน
เพราะไปเขาเป็นทอม
ครับใช่
แล้วก็ล้อกันไปล้อกันมาคนก็เลยเป็นคู่จิ้นแล้วผมชอบมากจังหวะหนึ่งซึ่งมันเป็นจังหวะของทางธุรกิจแล้วมันดังขึ้นดังขึ้นก็คนก็จะทำไงไปก็ต้องขึ้นเวที
ใช่ครับ
พอจะต้องขึ้นเวทีไอ้นี่คิดนะไอ้คนนี้เก่งมากเฮ้ยไม่ไปเลยไปเอาเงินคนอ่ะขึ้นไปบนเวทีเฉยๆแล้วไปแสดงความเป็นคู่จิ้นกันไม่ได้เธอต้องหัดร้องเพลง
ได้
เธอต้องร้องเพลง
ซึ่งตอนก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีกระแสก่อนที่จะมีพี่ FC เข้ามา ขนาดนุ๊กเป็นเพื่อนสนิทปายเนี่ยนุ๊กยังไม่เคยได้ยินปายเขา ร้องเพลงขึ้นมาสักคำ เคยได้ยินแค่ฟังเพลงครับคุณอา แล้วอยู่ดีๆสมมติวันนี้เราดังแล้วนะวันนี้เรามีงานจ้างพรุ่งนี้เราต้องเดินทางไปแสดงแล้วนะ เรียกกันมาคุยทั้งในห้างทั้งปายทั้ง ไม่ได้เลยเว้ย จะไปเอาเงินเขาอ่ะ เขาต้องร้องเพลงนะเว้ย แล้ววันนั้นน่ะซ้อมกันอยู่ในห้องสองคน
ซ้อมเพลง ซ้อมเพลง ซ้อมเพลงในห้องทำงานของคน ถามจริงๆก่อนเลย เพลงเขาร้องเนี่ยคิดว่าเขาไปได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังซ้อมๆกันอยู่ไปเออ อยากจะเป็นลม
คือ ไม่ว่าจะการไม่ว่าจะเป็น movement บนเวทีการยืนการทุกสิ่งทุกอย่างคือต้องเขาไม่ใช่นักร้องอะครับ
เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อ
เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อร้องเพลงแรกๆเขามาเป็นพนักงาน แล้วเราก็เข้าใจแล้วเราก็คิดในใจด้วยแหละ ตาย ตายแน่นอน
ตายแน่
ครับ
แต่ผลปรากฏว่า
ก็งานแรกก็แบบโอ้ยล้มลุกคลุกคลานก็ช่วยๆกันร้องไม่ได้บ้างร้องได้บ้างอะไรเงี้ยแต่เราก็ดีกว่านิดนึงคือเรา เข้ามาเป็นนักร้องแล้วจุดประสงค์เรามันชัดเจนครับแล้วเราก็ได้ไปรับเชิญนั่นนู่นนี่เราก็พอที่จะโอเคถ้าเพื่อนล้มเราสามารถดึงขึ้นมาได้อะไรเงี้ยก็อยู่ก็ทำงานแบบนี้ครับไปเรื่อยๆ
ก็ปลุกปล้ำกันมา แล้วก็ปลุกปล้ำกันมาเรื่อยๆปลุกปั้ง มาจนในที่สุดเดี๋ยวนี้ดัง
มาถึงทุกวันนี้
ทุกวันนี้ เก่ง เก่งเลยเดี๋ยวนี้ป้าเขาก็มีเส้นทางของเขาชัดเจนเลย
ใช่ครับ
และจากคนก็ชอบถามว่าเป็นเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าเป็นแฟนไปไปมาเพื่อนหรือแฟนเพื่อนหรือแฟนมันเลยกลายเป็น ไม่มันเป็นเพื่อนไปแล้ว เขาบอกว่าเป็นเพื่อนแฟนก็ไม่ใช่อยู่กึ่งกลาง
กึ่งกลางครับกึ่งกลาง ครับอย่างถ้าเป็นแฟนอย่างเงี้ยเป็นแฟนถ้าเลิกกันไม่สามารถที่จะคุยกันได้อยู่แล้วเพราะว่า
ใช่ใช่
คุณเลิกกับฉันฉันเกลียด
ฉันไม่เอาคุณละ
ใช่ครับ
แต่เป็นเพื่อนดีๆ
แต่เป็นเพื่อนคือเป็นได้ทุกสถานะเลย
เป็นในทุกฐานะ
ใช่ครับไม่มีวันที่จะเลิกกัน
ไอ้ที่ปรบมือเนี่ยไม่ได้รู้ความจริงเลย ไม่ได้รู้อะไรเลยว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาอาจจะสวีทกันขนาดไหน ไอ้ตรงนี้เขาก็พูดเนี่ยเพื่อนเพื่อน เวลาที่เขาอยู่ กันสองคนอาจจะคำบอกว่า ไปจ๋า เราจะรู้อะไรเขาแต่ว่ามันก็ทำให้เส้นทางคนต่าง
อย่างถ้าเป็นแฟนอย่างเงี้ยเป็นแฟนถ้าเลิกกันไม่สามารถที่จะคุยกันได้อยู่แล้วเพราะว่า
ใช่ใช่
คุณเลิกกับฉันฉันเกลียดคุณอะไรเงี้ย
ฉันไม่เอาคุณละ
ใช่ครับ
แต่เป็นเพื่อนนี่ดี
แต่เป็นเพื่อนคือเป็นได้ทุกสถานะเลยครับ
เป็นในทุกฐานะ
ใช่ครับไม่มีวันที่จะเลิกกัน อะไรเงี้ย
เห็นนะ ไอ้ที่ปรบมือเนี่ยไม่ได้รู้ความจริงเลย ไม่ได้รู้อะไรเลยว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาอาจจะสวีทกันขนาดไหนก็ได้ ไอ้ตรงนี้เขาก็พูดเงี้ยเฟื่อนเฟื่อนเฟื่อน เวลาที่เขาอยู่อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ เวลาที่เขาอยู่กันสองคนอาจจะคำบอกว่า ไปจ๋า
ใช่ครับ
และจากคนก็ชอบถามว่าเป็นเพื่อนหรือเปล่าหรือว่าเป็นแฟนไปไปมาเพื่อนหรือแฟนเพื่อนหรือแฟนมันเลยกลายเป็น
เพื่อนครับ
เพื่อน
ใช่
ไม่มันเป็นเฟื่อนไปแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นเฟื่อน
กึ่งกลางครับ
ใช่อยู่กึ่งกลาง
กึ่งกลางครับอย่างถ้าเป็นแฟนอย่างเงี้ยเป็นแฟนถ้าเลิกกันไม่สามารถที่จะคุยกันได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่า คุณเลิกกับฉันฉันเกลียด
ฉันไม่เอาคุณละ
ใช่ครับ
แต่เป็นเฟื่อน
แต่เป็นเพื่อนคือเป็นได้ทุกสถานะเลย
เป็นได้ทุกฐานะ
ใช่ครับไม่มีวันที่จะเลิกกัน อะไรเงี้ย
เห็นไหม ไอ้ที่ปรบมือเนี่ยไม่ได้รู้ความจริงเลย ไม่ได้รู้อะไรเลยว่าเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาอาจจะสวีทกันขนาดไหนก็ได้ ไอ้ตรงนี้เขาก็พูดเงี้ยเฟื่อนเฟื่อนเฟื่อน เวลาที่เขาอยู่อย่าเพิ่งกลับอย่าเพิ่งกลับ เวลาที่เขาอยู่กันสองคนอาจจะคำบอกว่า ไปจ๋า เราจะไม่รู้อะไรเขาแต่ว่ามันก็ทำให้เส้นทางคนสองคนนี้ดังและจริงๆแล้วเป็นคนคนหนึ่งที่พูดตรงๆนะเป็น